เพื่อนๆ ใครที่ใช้แผ่นแปะโบท็อกแบบนี้อยู่บ้าง ตอนนี้มีสินค้าของปลอมออกมาระบาด เราจะมาเปรียบเทียบแผ่นแปะโบท็อกของแท้แล้วก็ของปลอมให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ว่าความแตกต่างของแท้แล้วก็ของปลอมเป็นแบบไหน ถ้าดูเผินๆอาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ของแท้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มของแท้ก่อน ของแท้เนี่ยซองจะสีชมพู มองเห็นเป็นแบบสีชมพูนวลๆนะคะ ข้างหลังจะมีบอกวันที่หมดอายุวันที่ผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าของปลอม อันนี้มาดูของปลอม ของปลอมก็ซองไม่แตกต่างกันเลยใช่ไหม แต่ก็ถ้าเปรียบเทียบแบบนี้จะเห็นชัดว่าฝั่งของปลอมเนี่ยจะเป็นซองออกสีเหลืองๆ เห็นไหมส้มๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวดูใกล้ๆ แต่ว่าถ้าเป็นของแท้จะสีชมพู ทีเนี้ยข้างหลังอ่ะเขาจะไม่บอกวันที่ที่ชัดเจนเห็นไหม ไม่ว่าจะวันที่ผลิตหรือว่าวันหมดอายุนะคะเพื่อนๆ ความแตกต่างสองอันเลย คราวนี้เรามาดูข้างในกัน อันนี้ของแท้ของแท้นะคะเพื่อนๆ ด้วยความที่เรานะอายุ สี่สิบหก เราก็ใช้เพราะมันมีถุงใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มเพื่อนๆใครที่ยังไม่ใช้แล้ววัยเดียวกันลองไปใช้ดูนะได้ผล มันจะค่อยๆฟูขึ้นและดีขึ้นนะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวนี้เรากลับมาที่นี่ เวลาเราแกะออกมาพลาสติกตรงนี้มันจะคงทนแข็งแรงเนาะด้วยความที่มันเป็นของแท้ สัมผัสอะค่ะมันก็จะลื่นๆเพื่อนๆแล้วก็พลาสติกอะดูหนากว่า แต่ว่าถ้าของปลอมอะถ้าถ้าดูแบบนี้มันก็จะไม่แตกต่างกันเลยนะ เนี่ย ของปลอมเห็นไหมดูแล้วมันไม่แตกต่างกัน แต่ว่าเราสัมผัสเรารู้สึกได้เลยว่าอันเนี้ยมันบางมันเหมือนพลาสติกธรรมดาเฉยๆเวลาเราติดแตกต่างกันเลย เราอะมีร่องแก้มใช่ไหมเวลาเราอาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทาสกินแคร์พอมันสกินแคร์มันซึมเข้าผิวดีแล้วเราก็ใช้แผ่นแปะนี้เวลาแปะร่องแก้มแล้วเราไปนอนตอนกลางคืนนะนอนทับแต่นอนตะแคงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆของแท้มันจะไม่มันทำมันจะไม่ทำให้ร่องแก้มเราบี้เข้าหากันยู่เข้าหากันอย่างเงี้ยมันจะคงทนร่องแก้มของเราไว้ตรึงร่องแก้มของเราไว้และถุงใต้ตามันก็จะบล็อกอยู่งั้นแต่ว่าถ้าของปลอมนะเวลาเราใช้ไปแล้วอะด้วยความที่มันบางอะเวลาเรานอนตะแคงแบบเนี้ยมันจะยู่เข้าหากันบี้ไม่ไม่คงทนร่องแก้มของเราให้มันกระชับขึ้นอะไม่เลยมันจะบี้แล้วทำให้ผิวของเราตรงร่องแก้มเนี้ยมันก็ยู่อย่างเงี้ยยิ่งเราทำสีหน้าท่าทางแบบเนี้ยมันก็จะยู่ไปกับผิวเราเลยของปลอมนะคะเวลาเราแกะแล้วก็ปิดนะ ของแท้ แม้ว่าเราลอกหรือย้ายตำแหน่งไปตรงไหนนะมันก็จะติดและคงทนอยู่ได้ตั้งแต่สี่ชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงเคยแปะมาแล้วสิบชั่วโมงร่องแก้มมันก็ยังอยู่เลยนะคะเพื่อนๆของแท้แต่ของปลอมเนี่ยเวลาเราแปะไปแล้วร่องแก้มถุงใต้ตาเนี่ยลอกกลับมาใหม่แล้วแปะใหม่มันจะไม่ติดเลยมันก็จะลอกออกเลยมันไม่เหมือนของแท้ซื้อของแท้คุ้มกว่าค่ะเพื่อนๆ แต่ดูแบบนี้มันก็ไม่แตกต่างเลยเห็นไหมไม่ค่อยแตกต่างเลยเห็นไหมล่ะคะเนี่ยแต่ว่าเวลาถ้าถ้าคนที่เคยใช้ของแท้ของปลอมจะแยกออกเลย แล้วเราก็ถ้าใครอยากได้ของแท้นะเราติดตะกร้าไว้ให้เป็นของแท้แน่นอนใช้แล้วได้ผลเพื่อนๆแต่ว่าถ้าตะกร้าหมดนะก็แสดงว่าเออคือตะกร้าหายไปไม่ใช่ตะกร้าตะกร้าหายไปก็แสดงว่าสินค้าหมดนะคะเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆที่ใครเคยใช้แล้วเออหรือว่าสงสัยอะไรคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ